แล้วละครพี่ป้องเรื่องม่วงสนุกจริงครับยอมรับ
อุ้ยเขาวิ่งมากันพี่เจมส์รอแป๊บนึง
ปลาย่อลงมาปลาย่อลงมา
ระวังรถด้วยครับอ๋อเขาโล่งแล้วมั้งเนี่ยอยู่ตรงไหนกันอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่างกันครับ
ชั้นล่างค่ะ
ล่างค่ะ
ชอบตรงนี้ทุกคนตอนเพลงประกอบละครเนาะ
แล้วร้องตาม
พี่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 เขาคงแบบ happy
ใส่ชุดนี้นึกถึงเลยงานแต่งคุณนุชเลยอ่ะ
อย่างน้อย อย่างน้อยวันนี้ก็ได้ขึ้นโชว์เพลง
เพลงอะไร
เพลงอะไร
ค่ารอง
ลองบา
อ๋อไม่เห็นว่าขยับปากใหญ่เลยครับ
บาท เจมส์ร้องตรงด้วย เจมส์ร้องตรงด้วย
ถ้ามีกีตาร์ร้องพี่ป้อมแล้ว
เออไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ฝากพี่ป้อมพี่ป้อม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้องเพลง
โอ๊ย เออ รอแป๊บนึงเจมส์กำลังเพื่อนเพื่อนๆวิ่งมาอยู่
ถึงแล้วขอบคุณครับทุกคนที่มาพรุ่งนี้ทำงานต่อครับพรุ่งนี้ทำงานไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราไป
อุดร
น่าจะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกป้ายไฟนะครับ แล้วก็ตะกี้พี่หยาพูดอะไรนะตะกี้ที่
คนละกระโมลูก
พี่หยาบอกว่าที่ดังมากเยี่ยมเลยได้
เพลงประกอบเราเสียงดังมาก จริง
แต่วันนี้ดีนะได้เห็นคนแบบการหลากหลาย หลายๆท่านได้เห็นก็เออเออระวังรถนะครับ
ตื่นเต้นไหม ตอนรอตื่นเต้นป่ะ
ตอนรอเหรอครับ
แต่รอตอนตอนรถที่กล้องมันต้องมาจอดเนี่ย
ไม่จริงๆแค่ดีใจจริงๆแค่แค่ได้ได้ได้เข้าชิงก็ดีใจอยู่แล้วอย่างที่แบบบอกทุกปีที่เราเข้าชิงก็ดีเราก็ดีใจแล้วเพราะทุกคนเลยทุกคนเขาเก่งหมดเลยครับแบบพี่ป้องแกแบบละครเรื่องนี้แบบ ดีมากเลยอย่างเงี้ยแล้วพอเรารู้ว่าเอ่อมีเรื่องเล่ามีอะไรเงี้ยครับมีนิยาย
หนูไม่วางใช่ไหมคะ
ยิ่งเยี่ยมเข้าใหญ่แต่แค่คนมาเชียร์ก็เห็นผมใส่สูทคลาสสิกคลาสสิกนี้ก็ อันนี้แบบแบบเป็นทรงพ่อเลยครับเนี่ย
เออไม่อยากจะพูดเจมส์จริง
ทรงแบบชายรณพีอะครับสุภาพบุรุษจุฑาเทพครับคือแบบใส่แล้วแบบ
ๆเยอะๆสมัยก่อน
ใช่เลย มันก็จะแบบ
คลาสสิกคลาสสิก
ใหญ่ๆ
เออ
ก็ดีครับเยี่ยมครับ
อ่ะฉันขอท่าคุณชายรณพีได้ไหม
อะไรใครใครที่ใครท่าเลยครับ
มีไหม มีค่ะ เอาสักท่าหนึ่ง
มันไม่มีหมวกเลยแบบไม่ได้แต่ก็ทำ
เออ เออ ถึงได้แล้ว
อ้าว ได้ทางนี้ด้วยทางนี้
เอ้ยไม่ได้เห็นท่านี้แล้ว เจมส์คุณชายรณพีจบไปเพียงชายมารีรันต่อลูก
จริงเหรอครับ
จริงวันที่ยี่ห้า
มาแล้ว สามเอ็ม
ช่องสามสาม
ละครจะหมดร้อนแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มีรันเลยเหรอครับเพียงชายมารีรันต่อ
ไม่มีแล้ว ดีละใช่ เหลืออะ
แสดงว่าช่องพวกนั้นคนก็ดูเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ละครเจมหมดล็อตอีกแล้วอ่ะ
อาคมวันตอนล่าสุดเป็นไงครับผม
ดีมาก
ทำท่า
โอ้ย
น่ากลัวไหม
น่ากลัว
น่ากลัวไหม
ตัวจริงเลย
ตาดุมาก
ดูเองยังดูเองดูเองยังกลัวตัวเองเลยครับ
โอ๊ยเอ้ยเจมส์ขอขอหน่อยขอขอ
ปากจู ขอปากจู ขอปากจูได้ไหม
มันมีทริค มันมีทริคมันมี
ปักจูขอขอขอเจมส์เจมส์เจ๋งมากมีมีมีทุกคนบอกว่าเจมส์แบบเล่นแบบดีมากแบบ
ครับ ก็ตอนเรื่องนี้ก็ก็
ตอนที่เจมผ่านไปทำปากจูพี่กี้หลุดจริงปะ
อะไรนะ
ตอนที่เจมผ่านไปทำปากจูอะเออ
เออ
พี่กี้ขำมาเหมือนผลักหน้าเจมส์จริงๆอะ
ครับครับครับ
เจมส์มีคนบ่นอะว่า ฉากในน้ำน้อยไปหน่อย
บอกแล้วดูรูปบาร์บี้ไปแล้วกันนี่ดูรูปที่บาร์บี้
ถ่ายตั้งนาน
เออ
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะครับ รางวัลเวทีนี้ก็แค่จริงๆได้ได้เข้าชิง
สองปีซ้อน
ปีหน้าเรามาใหม่ปีหน้ามาอีก
เมื่อกี้ยังคุยกับพี่ป๋ออยู่เลยพี่ป๋อยังบอกว่า
ปีหน้ามาอีก อื
อืม ใช่ใช่
ม
พี่ป๋อยังบอก
ปีหน้าเรามาอีกนะ
จริงจังมาก
เห็นเจมส์ทำท่าคารวะพี่ป๋ออ่ะ น่ารักเชียว
ป๋อก็เขาก็ดูแลเราตลอดอาจคนอาจหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าแบบค่อนข้างสนิทกับพี่ป๋อ
เอ็นดู อ๋อเหรอ
คอยให้กำลังใจกันตลอดเวลา แล้วก็วันนี้ต้องแสดงความยินดีกับพี่ออฟมันดีเนาะ
เยอะเยอะได้ไปเยอะ พี่แต้วด้วย พี่แต้ว
มัน มันดีจริงแต่มันดีจริง จริงนะครับ
อืม
เพลงเอ่อคุณนายนะครับ
Good night ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ วันนี้เราไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรครับแต่เราแต่ทุกคนได้ใจเรามากกว่า
เจมส์ก็ได้ใจทุกคนเหมือนกัน